สวัสดีครับผม Kru Pank นะครับ และนี่คือดรชัว Channel ครับ คลิปในวันนี้นะครับผมจะมาสอนในเรื่องของการ Open Form นะครับ โดยการเขียนโค้ดในการ Open Form จากฟอร์ม 1 ไปยังฟอร์ม 2 นะครับผมว่ามีการเขียนโค้ดยังไงนะครับ คลิปในวันนี้ได้รับการสอบถามเข้ามาจากสมาชิกท่านหนึ่งครับใน YouTube Channel นะครับ เขาต้องการให้จะรู้ว่าถ้าต้องการจะเอาโปรแกรมมาไว้ใน button แล้วกด button แล้วให้โปรแกรมนั้นเด้งขึ้นมานะครับ เด้งขึ้นมาใช้งาน เราจะต้องมีการเขียนโค้ดยังไงนะครับ ผมตีความหมายไว้เลยว่า เขาต้องการที่จะ Open Form นะครับ จากฟอร์ม 1 มายังฟอร์ม 2 นะครับ เหมือนกับว่าเขียนโปรแกรมขึ้นมาในฟอร์ม 2 นะครับ แล้วให้ฟอร์ม 1 นั้นเป็นฟอร์ม main นะครับ เพื่อคลิกแล้วเปิดฟอร์ม 2 ขึ้นมานะครับ มีวิธีการยังไงนะครับ รับชมได้เลยครับ ดรชัว ในการเขียนโค้ดที่จะ Open Form นะครับ จากฟอร์ม 1 ไปยังฟอร์ม 2 หรือว่าจากฟอร์ม 2 ไปยังฟอร์ม 3 นะครับ มีการเขียนโค้ดที่ง่ายมากเลยครับ โอเค เดี๋ยวผมจะทำการ new project ขึ้นมาเลยนะครับสร้างโปรเจกต์ใหม่ขึ้นมาเลย ผมจะตั้งชื่อโปรเจกต์ว่า from test ละกันform test นะครับ แล้วก็โอเคนะครับ เพื่อที่จะสร้างในส่วนของฟอร์มเปล่าๆขึ้นมานะครับ เพื่อทำการดีไซน์นะครับ จากนั้นนะครับเดี๋ยวผมขอ mark ไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับ ตรึงไว้ตรึงไว้นะครับ แล้วก็ในฟอร์มหลักนะครับ ผมจะให้ฟอร์ม 1 เป็นฟอร์มหลักแล้วกันนะครับ แล้วก็ผมจะสร้าง button ขึ้นมา1 button นะครับ เพื่อที่จะเปิดไปยังฟอร์ม 2 นะครับ โอเคนะครับ ผมก็ลาก button ขึ้นมา1 button นะครับ แล้วทีนี้ผมก็สร้างมาอีกฟอร์มหนึ่งนะครับสร้างมาอีกฟอร์มหนึ่งผมก็คลิกขวาที่ชื่อของโปรเจกต์ครับ แล้วเลือก add แล้วเลือกที่ Windows Form นะครับ เพื่อที่จะทำการ add form ที่ 2 เข้ามายังโปรเจกต์ของเรานะครับนะก็ add form 2 เข้ามา สังเกตในส่วนของ Solution Explorer ด้านข้างนะครับ ด้านขวามือนะครับ จะเห็นว่ามีฟอร์ม 2 นะครับ เพิ่มเข้ามาแล้วนะครับ ในส่วนของโปรเจกต์ของเรานะในส่วนของฟอร์ม 2 เดี๋ยวผมจะสร้าง button ไว้1 button ละกันนะครับ แล้วก็จะสร้าง text box ไว้1 text box นะครับ เพื่อเอาไว้ test ในส่วนของโค้ดอื่นๆนะครับ ที่จะทำการเพิ่มลงไปในส่วนของการดีไซน์นะครับ โอเค เดี๋ยวขอขยายในส่วนของ text box ละกัน รู้สึกว่า text box จะเล็กไปนะครับ จะใช้ฟอนต์เป็น TS นะครับสารบัญ .psk นะครับ เป็นฟอนต์ที่ผมใช้บ่อยมากนะครับ ต้องบอกก่อนว่าเนื้อหานี้เนี่ยมีคนทำคลิปไว้หลายคลิปมากนะครับนะครับ แต่ว่าในเมื่อ มีคนถามเข้ามานะครับแสดงว่าเขาอยากดูผมทำเขาอยากดูที่ผมสอนนะครับโอเคงั้นผมจะสอนให้ครับณตอนนี้เราอยู่ที่ฟอร์ม 2 ใช่ไหมครับจากนั้นนะครับผมก็กลับมายังฟอร์ม 1 นะครับโดยดับเบิลคลิกในส่วนของ Solution Explorer นะครับดับเบิลคลิกในส่วนของฟอร์ม 1 เพื่อที่จะกลับมาในฟอร์ม 1 นะครับ ในส่วนของข้อความใน button แล้วก็ชื่อ button ผมจะไม่เปลี่ยนนะครับนะเพื่อความกระชับของเนื้อหานะครับจากนั้นเรามาเขียนโค้ดกันเลยครับ ในการเปิดฟอร์มนะครับในการเปิดฟอร์มเราเขียนโค้ดง่ายมากครับผมจะเขียนโค้ดว่าฟอร์ม2นะครับฟอร์ม2คืออะไรฟอร์ม2คือชื่อฟอร์มที่เราต้องการจะเปิดครับนี่ไงสังเกตตรงนี้นะครับณตอนนี้เราอยู่ที่ฟอร์ม1นะณตอนนี้เราอยู่ที่ฟอร์ม1นะครับเราจะเปิดฟอร์ม2เราก็เขียนโค้ดว่า form 2นะครับ dot show sho นี่นะครับแค่นี้เองนะครับฟอร์ม2 show ก็คือสั่งให้ฟอร์ม2นั้นโชว์ขึ้นมานะครับเดี๋ยวเราไปรันโปรแกรมครับ พอผมกดที่ button 1 ตรงนี้นะครับ ฟอร์ม 2 ก็จะโชว์ขึ้นมาเห็นไหมครับฟอร์ม 2 ที่เราดีไซน์ไว้จะโชว์ขึ้นมานะครับพอเรากดกากบาทออกฟอร์ม 2 ก็จะหายไปนะครับผมอันนี้ในส่วนของฟอร์ม2 show นะครับสังเกตอีกอย่างหนึ่งข้อสังเกตอีกอย่างหนึ่งเลยนะครับเดี๋ยวผมขอรันโปรแกรมอีกรอบหนึ่งนะครับ เราเขียนโค้ดว่า form 2 show ใช่ไหมครับ เมื่อเราคลิก Open Form 2 ขึ้นมาสังเกตว่าเรายังสามารถสลับมายังฟอร์ม 1 ได้เห็นไหมครับ เห็นไหม เราสามารถสลับมายังฟอร์ม 1 ได้สามารถเลื่อนฟอร์ม 1 ได้อย่างอิสระเหมือนเดิมเลยนะครับเหมือนเดิมเลยนะครับ เราจะมีวิธีการยังไงเพื่อที่จะโฟกัสที่ฟอร์ม 2 นะครับถ้าไม่ปิดฟอร์ม 2 เราจะไม่สามารถคลิกที่ฟอร์ม 1 ได้นะครับเราจะทำยังไง แล้วก็เปลี่ยนแปลงโค้ดใหม่ครับโอเคนะครับ กลับมายังโค้ดในส่วนของฟอร์ม 1 นะครับ เปลี่ยนจากฟอร์ม2 show นะครับเป็นฟอร์ม2 show dialog เห็นไหมครับ dialog ฟอร์ม2 show dialog นะครับจากนั้นรันโปรแกรมอีกรอบหนึ่งครับ จะสังเกตเห็นว่าตอนนี้ฟอร์ม 1 ก็จะปรากฏขึ้นมาครับเมื่อผมกดที่ button ที่ 1 เพื่อที่จะเปิดฟอร์ม2นะครับ ฟอร์ม 2 ก็จะโชว์ขึ้นมาเหมือนเดิมนะครับแต่ ข้อที่แตกต่างออกไปนะครับจะสังเกตเห็นว่า เห็นไหมครับเราจะไม่สามารถที่จะคลิก หรือว่าเคลื่อนขยายในส่วนของฟอร์ม 1 ได้เลย นะครับเห็นไหม นี่พอผมจะไปในฟอร์ม 1 ปุ๊บมันก็จะให้เราโฟกัสที่ฟอร์ม 2 ตลอดนะครับ นะ โอเคนะครับ ในการเปิดฟอร์ม หลักการง่ายๆนะครับ หลักการง่ายๆในการเปิดฟอร์มจะมีอยู่ 2 แบบก็คือ .show และ show dialog นะครับ ซึ่งข้อแตกต่างนะครับ ผมก็อธิบายไปแล้วนะครับ ว่ามีข้อแตกต่างกันยังไงนะครับ เดี๋ยวอีกอย่างหนึ่งนะครับ เป็น trick ละกันนะครับ เป็นเทคนิคในการใช้งานนะครับ ในการเขียน โค้ดในส่วนของการ show dialog นะครับ เมื่อเรา กดเปิดฟอร์มขึ้นมา แล้วเราพิมพ์ข้อความลงไปนะครับ สมมุติว่าผมพิมพ์ข้อความไปในฟอร์ม 2 ว่า 225896นะครับ แล้วผม ปิดฟอร์ม นะครับ แล้วผมกด button เพื่อที่จะโชว์ฟอร์มขึ้นมาใหม่ จะสังเกตเห็นว่าข้อความในส่วนที่ เราพิมพ์ลงไปในฟอร์ม 2 จะยังปรากฏอยู่ยังไม่รีเซ็ตนะครับ นะยังไม่รีเซ็ตซึ่งจะต่างจากการเขียนโค้ดแบบฟอร์ม2 .show ธรรมดาเดี๋ยวผมจะลองใช้ .show ธรรมดาดูนะครับ แล้วรันโปรแกรมนะครับ แล้วผมเปิดฟอร์ม นะครับ แล้วผมก็พิมพ์ข้อความลงไปนะครับ 225896 เหมือนเดิมนะครับ แล้วพอผมปิดฟอร์ม สังเกตดีๆนะครับ พอผมปิดฟอร์มเสร็จ แล้วกดเปิดฟอร์มขึ้นมาใหม่ จะสังเกตเห็นว่าข้อความที่เราพิมพ์ลงไป มันจะหายไปนะครับ นี่คือข้อแตกต่างอย่างหนึ่งนะครับสำหรับการเขียนฟอร์ม .show หรือ .show dialog นะครับ แล้วเราจะทำยังไงล่ะ ถ้าเราต้องการให้ฟอร์มนั้นมันโชว์ dialog ขึ้นมา แล้วเมื่อปิดฟอร์มแล้วเปิดฟอร์มขึ้นมาใหม่ ให้ข้อความหรือ process ที่เคยรันไว้ในฟอร์มนั้นๆเนี่ย มันรีเซ็ตเป็นค่าเริ่มต้นนะครับ มาดูกันครับ ผมจะเขียนฟอร์มนะว่า frm ฟอร์ม2นะครับ ผมจะเขียนฟอร์มว่าฟอร์ม2 show dialog นะครับ เพื่อที่จะให้มันโชว์ขึ้นมาแล้วโฟกัสที่ฟอร์มนั้นๆเลยนะครับ จากนั้นนะครับ จากนั้น ผมจะไปเขียนโค้ดในส่วนของฟอร์ม 2 ครับ ดับเบิลคลิกในส่วนของฟอร์ม 2 นะครับ ที่อยู่ในส่วนของ Solution Explorer นะครับ แล้ว เพิ่มโค้ดลงไปใน Event ของฟอร์มครับอ่ะ งงกันละ Event อะไรนะครับ ดับเบิลคลิกในส่วนของ Title Bar ของฟอร์มก็ได้ หรือจะคลิกขวาแล้วเลือก View Code ก็ได้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะใช้เป็นคลิกขวาแล้วก็ View Code ละกันนะครับ เพื่อเข้าไปในส่วนของฟอร์ม 2 ใน View Coding นะครับ จากนั้น ผมจะ dropdown ลงมาในส่วนแรก แล้วเลือกที่ Form 2 Event นะครับ Form 2 Event นะครับ แล้วด้านหลังนะครับ ผมจะ dropdown ลงมาแล้วเลือกที่ Form Close นะ นี่นะครับ form close ตรงนี้นะครับ เราก็จะได้ในส่วนของ event ของ form 2 นะครับ underscore form close นะครับ จากนั้นเขียนโค้ดลงไปดังนี้ครับ me นะครับ me dot dispose นะเห็นไหมครับ me dot dispose นะครับ me ก็คือตัวฟอร์มนั้นๆนะครับ เช่นถ้าเราเขียน me ในส่วนของฟอร์ม 1 มันก็จะหมายถึงฟอร์ม 1 นะครับ แต่ถ้าเราเขียนคำว่า me ในส่วนของฟอร์ม 2 มันก็จะหมายถึงฟอร์ม 2 ก็คือสั่งให้ฟอร์ม2 dot dispose นะครับ หรือว่าปิดการทำงานนะครับ จากนั้นรันโปรแกรมอีกรอบหนึ่งครับ คลิก Open Form 2 ขึ้นมาครับในส่วนนี้จะเป็นการโชว์ Dialog นะครับจะสังเกตเห็นว่าเราจะไม่สามารถคลิกในส่วนของ Form Main หรือว่าฟอร์มหลักได้นะครับนะจากนั้นผมจะพิมพ์ข้อความลงไป ข้อความเดิมครับ 225896 นะครับ พอพิมพ์ข้อความเสร็จปั๊บนะครับ ในการเขียนฟอร์มแบบเดิมนะครับ ในการเปิดฟอร์มแบบเดิม เมื่อเรากากบาทออก แล้วเปิดฟอร์มขึ้นมาใหม่ ข้อความจะยังอยู่ใช่ไหมครับ ถ้าเราโชว์ฟอร์มเป็นฟอร์ม dialog แต่ถ้าเราเขียนโค้ดเพิ่มเข้าไปนะครับ เมื่อสักครู่นี้เราจะได้การแสดงผลดังนี้ครับข้อความจะหายไปนะครับ ทุกอย่างจะรีเซ็ตกลับเป็นค่าเริ่มต้นเหมือนเดิมนะครับนะครับ นี่คือโค้ดในการ Open Form นะครับ หลักๆจะมีโค้ดประมาณนี้นะครับ อีกโค้ดหนึ่งละกันนะครับ อีกโค้ดหนึ่งละกันนะครับ จะเป็นสั่งให้ฟอร์มนั้นเปิดขึ้นมานะครับ แล้วให้ฟอร์มหลักนะครับ ที่เป็นฟอร์มสั่งการซ่อนไปนะครับ ซ่อนไป เราจะมีวิธีการเขียนโค้ดยังไงนะครับ เราก็เพิ่มโค้ดในบรรทัดที่2นะครับ ในส่วนของ button ที่มีการสั่งการนะครับ สังเกตดูนะครับ ผมใช้ button 1ในการสั่งการใช่ไหมครับ ดังนั้นผมจะเขียนโค้ดในส่วนของ button 1นะครับ Enter ลงมาเพิ่มโค้ดลงไปดังนี้ครับ me นะเห็นไหมครับ me ตอนนี้ me ในฟอร์ม 1ใช่ไหมครับ คือสั่งให้ฟอร์ม1 dot hide นะครับ hide ก็คือให้ฟอร์มนั้นซ่อนลงไปนั่นเองนะครับ จากนั้นเมื่อกำหนดให้ฟอร์ม 1 นั้น dot hide แล้วนะครับ เมื่อเราปิดฟอร์ม 2เมื่อเราปิดฟอร์ม 2 ในส่วนของฟอร์ม close นะครับ ให้มีการสั่งให้ฟอร์ม1 dot show ขึ้นมาด้วยนะครับเราก็ไปเขียนโค้ดในส่วนของฟอร์ม 2 ครับในส่วนของไหนครับ ในส่วนของ Event ของฟอร์ม close นะครับ แล้วเพิ่มโค้ดลงไปว่า form 1นะครับ dot show นะครับก็คือเมื่อมีการสั่งปิดฟอร์ม 2 แล้วให้ฟอร์ม 1 โชว์ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในฟอร์ม 1 ใช่ไหมครับ เมื่อผมทำการคลิก button ที่ 1 เพื่อที่จะเปิดฟอร์ม 2 ขึ้นมา หลักการคือฟอร์ม 1 ต้องถูกซ่อนลงไปและฟอร์ม 2 ต้องถูกโชว์ขึ้นมาใช่ไหมครับ ผมคลิกปั๊บ อ้าว ฟอร์ม 1 ไม่โดนซ่อนนะครับ เพราะอะไร รู้แล้วนะครับ เพราะเรามีการสั่งการให้ฟอร์ม 2 นั้นโชว์เป็น dialog ขึ้นมานั่นเอง ดังนั้นถึงไม่สามารถที่จะซ่อนในส่วนของฟอร์ม 1 ได้นะครับ ดังนั้นเราก็ต้องไปเปลี่ยนแปลงโค้ดครับ เปลี่ยนแปลงโค้ดในส่วนของ button ที่ 1 ใช่ไหมครับ แล้วเปลี่ยนโค้ดในส่วนของ form 2 show dialog นะครับ ให้เป็น form 2 show เฉยๆนะครับแล้วรันโปรแกรมอีกรอบหนึ่งครับ เปิดฟอร์มที่2สังเกตไหมครับ ฟอร์ม 1 หายไปนะครับ ฟอร์ม 1 หายไป เมื่อเราคลิกปิดฟอร์ม ฟอร์ม 1 กลับมาเห็นไหมครับ เปิดฟอร์มที่2คลิกปิดฟอร์มเห็นไหมครับ โค้ดในการสั่งเปิดและปิดฟอร์มนะครับ จะมีเนื้อหาอยู่ประมาณนี้นะครับ หลักๆนะครับ จะมีเนื้อหาอยู่ประมาณนี้นะครับ ใครที่มีข้อสงสัยที่อยากจะซักถามนะครับ สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยครับ แล้วก็ใครนะครับที่ชอบคลิปนี้ผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตาม แล้วคุณจะไม่พลาดคอนเทนต์ต่อไปจากดร.ชัว Channel ครับ ขอบคุณครับ